รู้จักกับฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า สาเหตุและวิธีรับมือกับฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์กฤษนายแพทย์กฤษณัย กัลปะ จากสาขาวิชาโรคระบบการหายใจ และเวชบำบัดวิกฤตโรคระบบการหายใจ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ หลายคนอาจจะรู้จักฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า เป็นอย่างดี แต่หลายคนก็อาจจะยัง เอ๊ะ ไม่คุ้นเคยว่าเขาคืออะไรนะครับ ชื่อเต็มๆของ PM สองจุดห้า ก็คือ Particulate matter with diameter of less than two point five micron คือแปลว่าฝุ่นจิ๋วที่มีขนาดเล็กมากๆ น้อยกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตรนะครับ จริงๆแล้วมันเล็กกว่าเส้นผมของเราถึงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เท่าเลย หมายความว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นจากในฝุ่นละอองทั่วไปในในอากาศได้เลยครับ สาเหตุของ PM สองจุดห้า จากงานวิจัยมีหลายสาเหตุด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ หรือการเผาพวกน้ำมันดีเซล การใช้รถใช้ถนน ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดฝุ่นได้เหมือนกัน รวมไปถึงการสูบบุหรี่ การจุดธูป หรือแม้แต่ฝุ่นจากเครื่องถ่ายเอกสาร ก็ล้วนแล้วที่ทำให้เกิดฝุ่นจิ๋วได้เหมือนกันเลยครับ อีกหนึ่งสาเหตุที่นอกเหนือจากการเผาไหม้ครับ ก็คือสภาพภูมิอากาศก็สำคัญเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าพวกฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า เนี่ยจะเกิดในช่วงปลายหนาวต้นฤดูร้อน หรือมกราถึงมีนาคมของเกือบทุกๆปี ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มวลอากาศเย็น มีอากาศที่ค่อนข้างหนักนะครับ เมื่อเทียบกับฤดูร้อนช่วงเมษายนเป็นต้นไปเนี่ย ช่วงนั้นอากาศจะลอยตัวขึ้น เจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า มันจึงพัดออกได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นครับ หมายความว่าลมที่เข้ามาน้อย ร่วมกับอากาศที่หนักจึงทำให้เกิดมลภาวะของ PM สองจุดห้า และฝุ่นมลภาวะอื่นๆเนี่ยสะสมหนักในช่วงนี้จึงเกิดผลกระทบกับคนทั่วไปได้โดยง่ายเลยครับ เมื่อฝุ่นเข้าสู่ร่างกายเกิดอะไรขึ้นครับ แบบหลักๆนะครับ หนึ่งก็คือระยะเฉียบพลัน พวกโพรงจมูก คอ แสบตา แสบจมูกเคืองคอ หรือว่าไอนะฮะ ส่วนอีกแบบคือการเกิดโรคเรื้อรังในระยะเวลานาน ด้วยความที่ฝุ่นเขาขนาดเล็กมากๆนะครับ เขาก็จะเคลือบสารมลพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนัก หรือว่าสารละอองพิษอื่นๆนะครับ เมื่อเวลาเข้าสู่กระแสเลือดแล้วครับ ก็จะเกิดการอักเสบเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นโรคระบบหลอดเลือด ระบบหัวใจ สมอง หรือแม้แต่โรคมะเร็งก็ถามหาเราได้เช่นกันครับผม กลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะเด็ก คนชรา หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคระบบการหายใจ ก็เป็นกลุ่มที่เปราะบางมากๆเลยครับ เราจึงต้องหาวิธีการรับมือและดูแลกลุ่มนี้เป็นพิเศษด้วยครับ วิธีรับมือกับฝุ่น PM สองจุดห้า ครับ เริ่มต้นง่ายๆได้ที่ตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองที่บ้าน ปิดประตูปิดหน้าต่างอย่างสนิทนะครับ ที่แนะนำก็คือหมั่นทำความสะอาดแอร์อย่างสม่ำเสมอครับ ทุกๆ หก เดือนเนี่ยควรล้างแอร์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่หากบ้านไหนใช้ตัวเครื่องกรองอากาศนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ชนิดที่เป็น HEPA filter และมันเปลี่ยนไส้กรองอย่างสม่ำเสมอ อันนี้แหละครับ คือเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้อากาศในบ้านของคุณเนี่ยสะอาดตลอดเวลาครับ อีกหนึ่งความจำเป็นหากเราต้องออกนอกบ้านนะครับ คือการใช้หน้ากากอนามัยครับ เราใช้หน้ากากอนามัยเนี้ยตั้งแต่ยุคโควิดถูกต้องไหมครับ ปัจจุบันเราคงแนะนำต้องใช้ต่อเพื่อหวังผลในการป้องกัน PM สองจุดห้า หน้ากากอนามัยเนี่ยเขาจะประกอบด้วยแผ่นกรอง สาม ชั้นนะครับ ชั้นกลางเนี่ยจะมีความสามารถในการกรองได้อยู่แล้ว ซึ่งหน้ากากอนามัยนะครับแบ่งเป็น สาม ระดับครับ ระดับที่ หนึ่ง เป็นการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นระดับหนึ่งก็ใช้ในงานทั่วไปได้เหมือนกัน สามารถกรองฝุ่นได้โดยทั่วไปใช้ออกเดินถนน ใช้ไปในตามสถานที่ต่างๆได้ครับ ระดับสองครับจะมีการเคลือบสารพิเศษเพื่อป้องกันละอองฝอยหรือสารคัดหลั่งต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอเขาก็จะใช้ในการออกตรวจ หรือว่าคุณหมอฟันใช้ในงานทันตกรรมครับ ระดับสามใช้พิเศษในห้องผ่าตัดครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยระดับหนึ่งถึงสองเนี่ยก็เพียงพอในการใช้งานทั่วไปแล้วครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับ นอกเหนือจากประสิทธิภาพของแผ่นกรองแล้วนะครับ ก็คือความรั่วหรือความฟิตกับรูปหน้าที่เราใส่หน้ากากอนามัยด้วย อันนี้สำคัญมากเลยครับ ถ้าเกิดเราใส่ไม่เหมาะสม ไม่ฟิตกับใบหน้าที่เพียงพอเนี่ยมีการรั่วประสิทธิภาพของการกรองก็จะลดลงไปอย่างมากเลยครับ และนี่ก็คือ easy U How to ง่ายๆ จบได้ที่คุณครับ ข้อเสนอแนะอื่นๆในการดูแลตัวเอง เพื่อรับกับสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ หนึ่งเลย หากใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจมูกนะครับ คนไหนเป็นภูมิแพ้เนี่ยจะสังเกตจมูกจะตันมากๆ แล้วก็แสบจมูกมากๆ ผมแนะนำว่าล้างจมูกอย่างถูกวิธีสำคัญมากๆเลยครับ ซึ่งใน We Mahidol ของเราเนี่ยก็มีการทำคลิปสอนเกี่ยวกับการล้างจมูกอย่างถูกต้องไว้แล้ว สามารถติดตามได้ครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณมีความจำเป็นจะต้องไปกิจกรรมกลางแจ้ง หรือไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันเพื่อติดตามสถานการณ์ฝุ่น ก็สามารถทำให้เราดูแลตัวเองได้อย่างทันท่วงทีมากเลยครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน